วันนี้ถ้าเป็นผมนี่พึบเรียบร้อยหมดผมไม่ยอมหรอก นี่คืออย่างนี้ วันนี้เป็นวันที่ทรัพยากรทางสาธารณสุขเราขาด
ครับ
แต่ เรามีทรัพยากรคล้ายๆกันหรือใช้ได้ปรับใช้ได้เนี่ยอยู่ในหน่วยหลายหน่วยงาน
อืม
วันนี้ต้องใช้คำว่า matching resources คือเอาทรัพยากรที่มีอยู่กระจุกกระจายเนี่ยเอามาระดมใช้ให้หมดให้มันพอเพื่อจะได้แก้ปัญหาให้ประชาชน วันนี้นายกเนี่ย ถ้าเป็นผมนะเงินเดือน3 เดือนไม่ใช้ เนี่ยนะไปซื้อ PPE เลยนี่ลงไปสนามเลย ใส่ PPE ลงไปดูคนป่วยเลยไปเยี่ยมเลยรับรองเลยตื่นวิ่งกันชิบหายหมดแล้วก็งานการก็จะไปได้ไกลหน่วยงาน
อ๋อขันน็อตไปในตัว
วันนี้ท่าน work from home อะ
ครับ
อะไรว่าเป็นนายก work from home อย่าไปกลัวอะไรทั้งสิ้น
อืม
วันนี้มีหน้าที่ทำงานทำไปตายคาตำแหน่งนายกเพราะทำงานนี่นะ โลกสรรเสริญแต่ตายเพราะเขาไล่ไม่ไปนี่แย่หน่อยการเป็นนายกเนี่ยมันรู้จักคนเยอะ
ครับครับ
หรือว่าท่านไม่พูดกับใครก็ไม่รู้ ยกหูเลยนี่ ยกหูเลยท่านไบเดน นี่ผมประยุทธ์นะ วัคซีนผมไม่พอส่งมาก่อนได้ไหม เดี๋ยวผมชำระคืนทีหลัง ไม่ได้ไปขอฟรี ขอลัดคิว ขอลัดคิว ขอหน่อยเถอะ วันนี้มัน เดี๋ยวชุลมุนวุ่นวายไปหมดละขอหน่อยขอหน่อย โทรไปท่านปูตินสปุตนิกเป็นไงแล้วสปุตนิกไลท์มันใช้ได้หรือเปล่าที่เข็มเดียวเนี่ย ใช้ไม่ได้เอาสปุตนิกวีมาก่อนแล้วกัน เนี่ยมันขอมาก่อนทำใบสั่งซื้อทีหลังถ้าเป็นเรื่องรัฐบาลคุยรัฐบาลนี่กลัวจะมีปัญหาเหรอ ก็เรียกปปช.มานั่งฟังหน่อยดิ
อืม
วันนี้มันเป็นวิกฤต อย่าใช้วิธีปกติในการแก้ปัญหา
อืม
คุณยังประกาศภาวะฉุกเฉินได้ เรื่องการแก้ปัญหาต้องฉุกเฉินตามดิ ไวรัสมันวิ่ง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ของคุณวิ่ง20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเมื่อไหร่จะตามทัน
ก็
ไวรัสไม่ใช่เป็นกระต่ายไปนอนรอนะ